สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มาที่ กระท่อมหลวงปู่สวงของอาจารย์อนุชิตนะครับ อาจารย์อนุชิตนะครับ อยู่ศรีขอรภูมินะครับ ก็มาตามตัวเลขนะครับงวดก่อนนี่ท่านฝันแม่นมากนะครับ ก็ถูกมา2 งวดเราไม่ได้ตามมานะครับเห็นว่าถูกทุกงวดจริงๆงวดนี้แอดได้มาตามเลขอาจารย์อนุชิตนะครับ อยู่ที่ไหนนอเดี๋ยวตามดูนะครับ นี่ก็เป็นกระท่อมของอาจารย์อนุชิตนะครับ อยู่ในสระพอดีเลย นะครับ โอ้โห ตอนนั้นมาก็ ถนนลื่นนะครับ นี่อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ทำไรนอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อนุชิตนี่นะครับ
ก่อไฟให้ปู่หน่อย
ก่อไฟให้ปู่บอกอ๋อ
<laughs> ก่อเมื่อเช้านี่ดับ <laughs> เลยมาก่อไฟให้ปู่หน่อย
ครับก่อไฟหลวงปู่สวง ก็ก่อเรื่อยๆเนาะอ๋อนี่
ต้อง
ฟืนเยอะเนาะเนี่ยเอามาเยอะเนาะนี่
มาเรื่อยๆอยู่ฟืนแต่ไม่มีอยู่ฟืน
มาเรื่อยๆอ๋อ ครับเห็นว่าอาจารย์ ฝัน นิมิตหรือฝันอาจารย์นะ
ก็นิมิตนะเหมือนกับ ก็
จะว่าฝันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
จะว่ามันจะคล้ายๆนิมิตเนาะ
ใช่พอนอนพอว่าตื่นเช้ามาวันนี้วันพระเนาะพอไปส่งแม่บ้านเขา ไปทำบุญที่วัดเสร็จก็มามันก็ง่วงเนาะ
ครับผม
พอง่วงเสร็จก็
อ๋อ
อยากนอนเนาะก็นอนตรงนั้น
ครับ
ในเปลนะริมสระนะ
ในเปล ริมสระ
กระท่อมกลางในริมสระนั่นแหละ แล้วก็พอนอนไปสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ แล้วก็มีเสียงปู่บอกว่าลุกได้แล้วไปกวาดใต้ร่มโพหน่อย ก็ได้ยินเสียงแค่นี้ ก็เลยตื่นพอตื่นไปกวาดก็มันก็ จะมีนะเหมือนตัวเลข
เหมือนตัวเลข
ใช่ก็ปู่ก็ไม่คิดถึงว่าปู่บอกให้ไปกวาดเราก็อยากกวาดอยู่แล้วแหละแต่ขอพักผ่อนก่อนอย่างนี้นะ ก็จะเป็นตัวเลขอยู่ใต้ร่มโพอย่างนั้นนะมันเหมือน ตัวสันสกฤตเหมือนตัวเลขสมัยโบราณนะ
ถ้าอาจารย์ดูเป็นตัวไหนครับ
ก็ น่าจะมีเลข7เลข6เลข3นะ
763
ใช่
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งแต่ว่า
ต้องไปดูนะ ไปดู นะตรงนั้น
ตรงนั้นใต้ร่มโพนี่จานอะไรครับเนี่ย
ใต้ร่มโพเนาะ อันนี้สมุนไพร
โอ้สมุนไพรอ๋อ
สมุนไพร กินแก้กระษัยแก้นอนไม่หลับ
ก็
มันเป็นสมุนไพร
ถัง เป็นสมุนไพรด้วยเนาะอ๋อ
ก็เป็นยาที่ปู่ท่านบอกนั่นแหละ
ยาที่ปูจากหลวงปู่สวง
ใช่อันนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็มา เอาไป 3-4 หม้อแล้วล่ะ
ครับอันนี้อาจารย์ทำกระท่อมอะไร
กระท่อมนี้ก็คือพักผ่อนในริมสระนั่นแหละเนาะ
ในริมสระนะครับ
เวลา
สระลึกไหม ลึกไหมครับเนี่ย
ประมาณ3 เมตร 50
3 เมตร โอ้
3 เมตร 50
ท่วมหัวตัวนี้
ใช่ แต่จะท่วมมิดเลย
ท่วมมิดเลย
ป่าเยอะอยู่
ปลาเยอะอยู่
เป็นหมื่นหมื่นตัวแล้ว
เห็นบ้างงวดก่อนเห็น แม่บ้านของอาจารย์เนี่ยว่า เข้ามาแล้วกี่งวดครับเนี่ยไม่ได้มา2 งวดบ่
ได้2 งวดแล้ว
นี่เดี๋ยวอา
ติด 2 งวด
จารย์นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็นี่แหละ ก็ดูเอานะ
โอ้ยสะดุดตาเลยนะเนี่ย
มันออกเต็มเต็ม
เต็มเต็มอ๋อ เต็มเต็มนะครับ แต่ก็ออกแล้วนะครับนี่
ออกแล้ว
ออกแล้ว83แต่ยังเหลือ0 06
06
06สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อาจารย์นุชิตนะครับกับอาจารย์
อันนี้ก็พี่ชายพี่เขย
พี่เกยอ๋อสวัสดีนะครับโอ้ได้มา ครับนะเดี๋ยวจะ
ไปดูเนาะ
อาจารย์ไปดู
นะ
นะครับ
มาดูหน่อย
ฝันตามความฝันนะครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะให้เราวิจารณญาณเอาก็แล้วกัน
ตามความฝันนะครับโอ้
นะ
ฝันว่าปู่บอกนะครับคุณผู้ชมนะครับฝันว่าปู่บอก
ตัวนี้กวาดไปกวาดมาก็มาเจออย่างเงี้ย มันสะดุดตาน่ะ
โอ
นั่นน่ะเป็นตัวเลข3ตัวน่ะเป็นตัวอะไรนั่น
้
ดูทุกข้างดู
ไหน
ทั้งสี่ทิศอ่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณ
ทำไ
ลองดู
นะครับท่านผู้ชมว่าเลขอะไรตัวเลขอักขระอะไรนะครับ
ม
อันนั้นน่าจะ
จัน
ตัวกลางมันน่าจะเป็นเลข6ไหม ตัวนี้มันจะเป็นเลข3ไหม
นอนเนาะ
ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรเนี่ยตัว7ถ้าเลข7แล้วก็ดูทางนี้ก็จะเป็นเลข7แหละ
อืมครับ
7
มันก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันง่วงวันนี้ง่วงพอง่วงแล้วปู่ไปปลุกให้ตื่น
แปลกมากเนาะ
ครับ
แล้วก็มากวาดเนี่ยมาเจอ
มาเจอพอดีเลยเนาะ
มาเจอกวาดเอ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อะไรเนี่ยมันสะดุดตาไง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยไม่ได้คิดว่าเลขอะไรหรอกเอ๊ะปู่เขาให้ปริศนาอะไรเนาะนี่
ท่านมองเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็
หรือจะเป็นตัวเลขจริงหรือเปล่าก็เลยคิดถึงพวกน้องๆ4คนนี่แหละ
โอ้คิดถึงก็มาพอดีเลย
คิดถึงว่าเอ๊ะพวกเขาจะมากันไหมนี่งวดนี้นี่ มาดูเอาสิ คืออะไรอย่างนี้
ชัดมาก
ชัดมากเลย นางน้อยไปเรียกอะไรเนี่ย ดูรู้แล้วเป็นเลขอะไรอะไร
น่าจะเป็น736ไหม763ไหม
763
763
ครับ
ไอตัวนั้นน่ะมันเหมือนกับเลข7แล้วอยู่แล้วน่ะตัวนั้นน่ะ763แน่63เนี่ยมันติดกันเลย
ครับ
ตัวนี้ มันจะเป็น6เนาะ
ครับ
6ไหมเนี่ย
ตัวนี้จะเป็น3
ใช่
7
63
ครับ
ปู่อนุชิตอาจารย์อนุชิตว่า763นะครับคุณผู้ชม
ก็ลองดูเนาะปู่เองก็ว่าไว้ไม่รู้หรอกว่า
ปู่ก็
ตัวไหน
แต่ก็ นี่เลขอะไรเนี่ยสวยตัวเนี่ย
763
ครับเนาะคุณผู้ชมนะครับ
ตรงนี้ก็มีเลขด้วยนะ
ตัวเลขไหม เลขอะไร แปลกมากเลยเนาะ
มันจะ
สวยมากเลยนะ
เลขอะไร
เหมือนกันนะเลขหลายๆสำนัก
6 มี6ด้วย
6
นี่ 6
6 06หรือเปล่า
เนี่ย06
06ป่ะ
ใช่06
06อ๋อ
06 09
06 09หรือ06อ่ะ
ครับ อาจารย์ตัวนี้เลขอะไร
ครับมีตัวเลขนั้นเองอาจารย์
อืม
ทางนั้นอาจารย์ยังไม่เห็นเนาะ
อย่างเดี๋ยวจะสะดุดตาตัวเนี้ย
นี่จะเหมือน0เนาะ
0 ไหม
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็น6
06ไหม
06นะ
ครับ
06บอก
06แต่ตัวนี้มันแบ่งมาเนี่ย
ตัวนี้0นะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น6ใช่ใช่ หรือจะเป็น8ก็ไม่รู้นะ
ครับ
ตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย
เหมือน8นะ
เหมือน8นะ
8ดูไปกับมัน6แล้วก็8นั่นแหละ
8
8 6หรือเปล่า นะ แต่ตัวนี้นี่ มัน
ชัดเลยเนาะ
เหมือน เหมือนลายมือของปู่ท่านเขียนจริงๆ
เหมือนไหมผมว่าเรือนเหมือนมากนะในปู่หลวงปู่นี่
ตัวเนี้ย
ท่านจะเขียนแบบนี้แหละ
เนี่ยลายมือท่านอ่ะมันเป็นเหมือนตัว คนโบราณเขาเขียนจะเป็นอย่างนี้แหละ จะไม่ค่อยที่จะ มีความ
เหมือนเลขสมัย
ละเอียดเนาะ
ละเอียดอ่อนใช่อันนี้ถ้าดูเป็นสมัยก่อนเนาะเลขเขาเรียกว่าเลขอะไรนะสมัยโบราณอ่ะ
ใหม่เนาะ
ที่เป็นเหมือนเลข8อย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย
แปดไทยวะ
8ไทยนะ แต่ตัวนี้ถ้าดูไปอีกแบบหนึ่งก็มันเหมือนกับตัวยันอะไรสักอย่างเนี่ย
ตัวนั้นจะเหมือน
เหมือนต่อเต่าเนี่ย
ถ้าไม่ 6ก็ 9ครับเพราะว่ามา6มัน9มันกลับหัวมันหันหัวเข้าหากัน
ใช่ ใช่ เนี่ยอันนี้6แน่นอนตัวนี้3เนี่ย
ครับ ครับ
3แน่นอน
เนี่ย
ครับ
6 3นะ มันเหมือนตัวเต่าที่ปู่กันเขียนตัวยันน่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ถ้าตีเป็นตาอาจารย์ตีแล้วลองเขียนให้ดูถ้าตีเป็นเลขตัวไหนครับ
มันจะเป็นตัวนี้เนาะ
ครับ อาจารย์ชอบแบบนี้เลยใช่ไหม
ชอบแบบเนี้ย แบบเนี้ยเลข6เนาะ
76
อันนี้ก็3เนี่ย
763
ใช่เนี่ย
763
อย่างเงี้ย
ครับ
จะตรงกับความฝันนะครับอ่ะ
อืม
ครับอาจารย์ฝันว่าไงนะครับอีกรอบหนึ่งครับ
ก็
ฝันว่า
ฝันว่าที่ตำหนักเนี่ย จะสร้างตึกนะเขาเริ่มสร้างเป็นตึก4ชั้นนะ
ครับ
ครับ
4ชั้นเนี่ยเขาก็จะ ให้ ตั้งชื่อ ตึกนี้ว่าปริสุทธโธ
ปริสุทโธ
หลวงพ่อคูณนะเป็นตึกหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเขาว่างี้อ่ะเราเองก็ไม่เคยคิดถึงว่า ว่าหลวงปู่ท่านจะหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านจะมาดูแลเราอะไรอย่างนี้นะญาณของท่านแต่ทำไมคืนเมื่อคืนก่อนนี้เองนะ
ครับ
ทำไมถึงฝันเห็นว่ามีคนก็บอกว่าให้สร้าง ตึกขึ้นมา4 ชั้นแล้วก็ให้ตั้งชื่อตึกนี้ว่าปริสุทโธ
ปริสุทโธ
ปริสุทโธ ก็เลย งั้นก็หลวงพ่อ ท่านจะมาคือจะเอาพวกวิทยากรหรือพวกครูอะไรเนี่ยมาอยู่สอนธรรมะอะไรเงี้ยนะมันจะไปในรูปแบบนี้ก็ตื่นมาเลยไม่ได้ฝันนานนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ฝันช่วงเช้าแล้วแหละ
อืม
ครับ
ก็เลยแปลกใจว่า ก็น่าจะมี คือน่าจะมีส่วนที่ว่าเราก็สักการะปู่อยู่
ครับ
ปู่คูณนะหลวงพ่อคูณเราก็นับถือ
ครับ
องค์ปู่ท่านอยู่องค์หลวงพ่อคูณอยู่เพราะเราเองก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ดูแลศิษย์โดยการ
ครับ
เป่าโดยการดู โชคชะตาอะไรเงี้ย
ครับ
แก้ไขอะไรทุกอย่างที่ว่าโดนของโดนอะไรเนาะ
ครับ
ก็น่าจะปู่ท่านก็ ถึงเวลากราบไหว้เราก็นึกถึงปู่อยู่
เมื่อก่อนนี้อาจารย์
ถึงหลวง พ่อคูณอยู่
เคยสัมผัสกับหลวงปู่ไหมครับหลวงปู่คูณ
ก็ ครั้งหนึ่งประมาณ
อ๋อครั้งหนึ่ง
น่าจะประมาณเกือบ20 ปีเนาะ
ครับ
ก็ไปหาท่าน
ครับ
ก็ไป ส่งน้องสาวก็อยู่โคราชก็เลยแวะไปวัดบ้านไร่
ครับ
ประมาณถึงประมาณ3 ทุ่ม
ครับ
ประมาณ3 ทุ่มท่านก็จะเข้าพักผ่อนแล้วแหละเพราะว่าท่านก็สุขภาพท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะสมัยนั้น
ครับ
ท่านก็เริ่ม ที่จะไม่ต้อนรับลูกหลานเท่าไหร่แล้วถ้าเข้าไปที่พำนักปุ๊บท่านจะไม่ออกมาแต่ว่า ลูกหลานไปจากนี่ไปเนี่ย ท่านบอกว่าอยู่ไม่ได้ต้องมาออกต้อนรับลูกหลานเพราะว่าเดินทางมาไกล
ครับ ครับ
เกือบ3 ทุ่มนะที่วัดบ้านไร่
อืม
ในปีนั้นนะที่ไปเข้ากลับสู่ พำนักเดิมท่านก็บอกว่า ลูกหลานกูมากูก็อยู่ไม่ได้เนาะ
ครับ
กูก็ต้องมาเคาะหัวให้ลูกให้หลานกูแหละเนาะมาไกลด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ก็นั่นแหละคือครั้งแรกเลยที่เราได้ไปกราบหลวงพ่อคูณ
ครับ
ท่านก็ได้เคาะหัวอะไรให้อย่างเงี้ย คือก็ ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มที่จะ เหมือนว่าชีวิตเราเคยตกต่ำอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆจนมากระทั่งมา ได้เจอพระอาจารย์
ครับ
หลวงพ่อยา ท่านก็ให้รับขันพ่อแม่ก็มาเสียชีวิตวันที่เราจะไปรับขันน้องแม่เนี่ย ท่านก็เดินจากไปแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปรับขันพอรับขันปฏิบัติไปก็ ทีนี้เหมือนว่า เราไม่เคยรู้จักว่าหลวงปู่สวงเป็นยังไง
ครับ
ทีนี้รับขันได้ประมาณ3 เดือนปู่ก็มานิมิตเลย แล้วก็บอกทุกอย่างอดีตชาติอะไรหลายอย่าง เพราะว่าเราเกี่ยวพันกับ ขอมกับอะไรมาในสมัยอดีตชาติเนาะ เป็นอะไรมาอันนี้ก็เคยเล่าไปแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ให้ไปรับขันหลวงพ่อยานะพอรับขันเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็บอกว่าจะมาเอาอาวุธประจำกายขึ้นให้ ก็คือองค์กฤษนั่นแหละที่เราให้ดูกันนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ ก็ปฏิบัติมาก็จะมีปู่ท่านจะมาอยู่เรากับเราตลอด หลวงปู่อันนี้ก็เคยมีพระมาจาก กัมพูชานะบอกว่าปู่ท่านจะสถิตอยู่ในนี้ ปู่สวงนะ ท่านบอกว่าไม่ต้องไปถึงวัดไพรพัฒนานะถ้าจะขอก็มาขอที่ต้นโพที่บ้านท่านทั้งที่พระสองรูปเนี่ย ที่ท่านมาจากประเทศเขมรเนี่ยเห็นแล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปนู่นหรอกปู่อยู่กับท่านแล้วนะ
อืม
ปู่สวงนะอยู่กับท่านเพราะท่านเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน อย่างนี้นะทีนี้ก็เห็นปู่มาตลอดนะปู่สวงแล้วท่านก็ ช่วยสอนทุกอย่างในนิมิต เราก็ปฏิบัติมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
มันก็ดวงตาเราก็มีเซนส์มีอะไรเริ่มที่จะมองทะลุปรุโปร่งหมด ก็อยู่อย่างนี้ นะอันนี้ก็คือเท้าความเนาะกับเรื่องเหตุการณ์ของอาจารย์
ครับแล้วเรื่องที่
ครับ
หลวงปู่สวงมาปลุกให้มาดูตัวเลขเนี่ยเป็นไงฮะ
อันนี้แหละคือ ท่านบอกว่าลุกขึ้นได้แล้วไปกวาดใต้ร่มโพได้แล้วเอ๊ะปู่มีอะไรปริศนาอีกเนาะ ก็ตื่นมาก็กวาดกวาดก็ไม่เห็นนะ เหมือนที่
อ๋อ
พากันเห็นนี่แหละ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะพวกน้องๆสี่คนเนี่ย ข่าว YouTube นี่
จะมาหรือเปล่า
จะมาหรือเปล่าเนาะงวดนี้ก็คิดถึงทันทีเลยอ่ะ
แค่คิด ก็มาทันทีเลย
ก็มาเนี่ยว่าน่าจะบอก
อ๋อ
ขนลุกมาก
บุญทานมาให้
ครับ
พี่น้องที่เข้าไปดูได้รู้ได้เห็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้
ครับ
จ้ะ
ปู่ก็ไม่คาดเดาได้เนาะเรื่องแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
จ้ะ
มันเป็นอย่างนั้นก็วิจารณญาณกันเอากันแล้วกันแต่ว่ามันเหตุการณ์เป็นอย่างนี้คือปู่เป็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยพูดให้ทุกคนได้ฟังไป
แบบ
จ้ะ
เนาะ อย่าเป็นอย่างนี้ก็มีแค่นี้นะวันนี้
ครับอ๋อต้องขอบคุณปู่มากนะครับอาจารย์นุชิต
ครับครับผมครับ
โดยเฉพาะต้นโพนี่สวยงามมากเลยนะครับ
ครับสวย
อาจารย์นี่ครับ
ก็ ได้มีพวกนกพวกกาเขามาอาศัยนอนกันเต็มเนี่ยเย็นหน่อยเดี๋ยวมาแล้ว